วันนี้นะคะมาลองร้านอาหารเปิดใหม่วันแรกนะคะ ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ชื่อร้านกังฟู
ชื่อร้าน
กังฟูแพนด้าเหรอคะ
กังฟู
อ๋อ
กังฟู
กังฟูด
กัง
โอเคมีอะไรบ้างคะจะสั่งแล้ว
เออ
ตอนนี้มีผัดผัดดอกแครแล้วก็อันนี้ผัดดอกหญ้าค่ะ
ผัดดอกหญ้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่สำคัญต่อเรา
อ๋อ มันคืออะไรคะน่ะ ซุปไก่เหรอคะ
ค่ะมันมันคือมันคือมันคือผงมันคือผงเอาไว้ทำให้อาหารมันอร่อยค่ะ
ซุปไก่ ได้
อ๋อค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะนี่คือโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็ข้างๆก็ประดับด้วยต้นไม้สวยงามนะคะ
แล้วก็มีแบบ
เออนี่นี่คือ
อัญชัน
อัญชันของเราใช่ไหมคะ
คุณลูกค้าจะสั่งอะไรดีคะ
สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือต้นไม้ที่ได้มาจากอบตนะคะตอนได้มาต้นเนี้ยแค่นี้เองค่ะแล้วตอนนี้มันโตมากเลยนะคะโอเคค่ะงั้นสั่งมาให้หน่อยค่ะอะไรก็ได้
สมมติมีไฟออกมาเอ่อ imagine have a fire
Imagine have a fire โอเค
แล้วก็มี
แม่ค้ามีอะไรขายบ้าง
มีผัดกะเพราแล้วก็มีส้มตำอะไรอะ อะไรติดตัว
แล้วมีอะไรคะ
ส้มตำแล้วก็อะไรบ้าง ตำดอกไม้
ตำดอกไม้เหรอคะ
แล้วก็น้ำมันชัน
เอาตำดอกไม้ก็ได้ค่ะ
ตำดอกไม้โอเค
แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ
ได้ผัดกะเพราต้องใส่น้ำนะ ผัดกะเพราหมูสับหมูสับนะ
อือหือ
ผัดกะเพราหมูสับ นี่คือหมู นี่ไงหมู อืมเดี๋ยวต้องตักน้ำก่อน
โบเอาจุดเอาจุดตรงนี้ด้วย
ค่าอาหาร ค่าอาหารนี่ต้องเตรียมเงินเยอะๆนะคะต้องมีแบงค์พันนะเพราะว่า
ยกเป็นคนอังชาวอังกฤษ
โอเค